โอ้โหพี่น้องฮะ กลับมาบ้านได้กินละแวกระดามฮะ หลายท่านอาจจะงงใช่ว่าละแวกระดามคืออะไร นะ ก็เป็นแกง ปูฮะนะปูนาเรานี่แหละนะกระดามก็ว่า ปูนาเนี่ยนะ นี่ใส่เผือกด้วยแล้วก็ มีกลิ่นของผักขะแยงด้วยหรือว่าผักนางออม โอ้นี่มันสุดๆแล้วฮะกลับบ้านเรากลับมาสุรินทร์ต้องได้กินฮะละแวกระดาม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
กินข้าวกันแบบครอบครัวฮะนี่ ป้าทัดพี่สวงนะ เนี่ยแม่ครัวของเราคือป้าทัดนะทำละแวกระดาม ทำง่ายไหมป้าทัด
ง่ายมากเลยค่ะ
ทำ
ก็
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าวิธีการทำยังไง
ค่ะก็ได้น้ำปูนะคะ ปูเขาจะไปซื้อน้ำปูมาจากตลาด
อืม
เสร็จแล้วก็ พริก เครื่องแกงก็มี พริกแห้งนะคะ ชอบเผ็ดก็ตามสบายนะคะพริกแห้งหอม แล้วก็ หอมแดงนะคะ แล้วก็
อืม
หั่นตะไคร้ใส่นิดนึงไม่ให้เยอะแล้วมันจะกลิ่นหืนที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
เพราะว่าปูเขาไม่ได้อะไรคาวมากมายนะคะ ก็ดับความคาวนิดหน่อยนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ก็แค่นั้นเองแล้วก็ เครื่องแกงนะคะ ทีนี้พอวิธีขั้นตอนวิธีการทำก็คือ เอาน้ำปูนี้ไป ต้มนะคะ ไปต้มไปตั้งไฟกะว่าให้เดือดกะช่วงที่ตั้งไฟนี่ต้องระวังนะคะ
ไป อืม
ต้องคนเพราะว่าเนื้อปูเขาจะอยู่ติดก้นหม้อเราต้องคนตลอด
อ๋อไม่งั้นมันจะไหม้หรือเป็นก้อน
ไม่งั้นจะไหม้
อืม
เลยแหละค่ะไม่ได้กินหรอก
อ่า
ไม่เราคนให้ตลอดพอ เนี่ยแล้วก็ใส่เดือดกะว่าเนี่ยเราก็ใส่เครื่องแกงลงไป
อืม
แล้วก็ เผือกค่ะใส่เผือก
อ๋อเผือกเรา
เผือกจีนเผือก หอยบ้านพื้นบ้านก็ได้ถ้าเผือกหอยจะหอม
เออ อืม
นะคะนี่ใส่เผือกจีนนะคะ แล้วก็ พอดีได้เห็ดไม้มาเห็ดขอน
ได้เห็ดขอนใส่เสริมไปอีก
เสริมไปอีกที่จริงถ้าใส่กับเห็ดขอนแล้วก็ อะไรนะ มะละกอสับเข้าไปในสุดยอดเลยค่ะแต่นี้ใส่เผือกก็เลยใส่นิดหน่อยนะคะ
อืมอืมอืม อ่า
ก็แค่นั้นปรุงแล้วก็ ปรุงรสก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าเพราะนั้นเขาจะ
อืมนะมีน้ำปลาร้าด้วย
ดับความคาว ของปูนะคะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ มากน้อยตามใจชอบ แล้วก็ตบท้ายก่อนวางด้วยผักอีออมหรือผักขะแยง
เออใส่ผักอีออมโอ้โห
นะคะนี่คือถ้าขาดไม่ได้นะคะ ถ้าขาดไม่ใช่ละแวกระดามหรือไม่ใช่แกง้
บรรยากาศแบบ บานๆเราจริงๆนะในกลิ่นหอมของผักนางออมหรือว่าผักขะแยงเราเนี่ย
ค่ะแค่นี้ค่ะนี่ก็ อร่อยแล้ว
สุดยอดเลย
อร่อย
อ้าวมากินข้าวด้วยกันครับนะ เนี่ยนะครับ
กาแฟบ้าน
วันนี้กินข้าวแบบ สุดยอดเลยนะกินที่ร้านกาแฟโมเนอร์คอฟฟี่เนี่ย พนมดงรักใครไปผ่านไปผ่านมา บ้านตะเมียงนะบ้านตะเมียงเนี่ยมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ แวะชิมนะให้กำลังใจ ครอบครัวของน้าเล็กได้นะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
มาสัมผัสธรรมชาติที่นี่นะแล้วก็น้าเล็กก็เป็นส่วนหนึ่งที่มา ไอเดียเนาะในเรื่องของการ แต่งสวนนะโดยใช้ธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายฮะเรื่องของ อุปกรณ์ตกแต่งอะไรพวกนี้นะ ใช้วิถีธรรมชาติ บรรยากาศสบายๆนะ
คุณชอบเดินทาง
อืม
เดินทางกลางวัน
ก็จะไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีกลางคืนแล้ว จ้ะกันขึ้นเยอะความปลอดภัยก็สูงด้วย รถติดรถอะไรก็แวะซื้อนู่นนี่นั่นก็กิน
อร่อยมากๆมันได้กลิ่นของปูนะกลิ่นของปูแล้วกลิ่นปลาร้านะเข้าหน่อยๆรสชาติไม่เค็มนะพอดีพอดีแล้วก็มีเผ็ดนิดๆนะ ที่สำคัญคือกลิ่นของ ไอ้นางออม มันเหมือนกับบรรยากาศเรากินที่กลางทุ่งนาเลยนะ เนี่ย สุดยอดจริงๆ
ไปที่บ้านนั่นแหละไป
เอาจะไปทุ่งนามันอีกนะ
มันไปตัดไม้ไผ่ให้ว่าจะไปทำกะลางกินอยู่ที่บ้านเขากะลาง
เออเผื่อด้วยเด้อ
เผื่อลุงวงด้วย
จะสองสับดำ
เออ
บอกมาหน่อย
มันทำมาเยอะมั้งมันตัดมาท่อนใหญ่
สุดยอดเลยครับอร่อยมากๆนะ เนี่ยทุกครั้งที่ได้มีโอกาสกลับบ้านก็อย่างนี้แหละฮะนะ
เนี่ยก็จะ
ได้กินอาหารที่
เอากะลางใส่
แบบธรรมชาติ
ลูกมะพร้าวอ่ะ
บ้านเรา
อืม
เผาในลูกมะพร้าวเลย
อนาคตถ้าน้าเล็กมาอยู่ที่ ช่องจอมนะ ก็จะใช้วิถีชีวิตแบบนี้แหละนะใครผ่านไปผ่านมาอยากจะมาสัมผัสชีวิต กับน้าเล็กมานั่งทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำได้ แต่คงต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะเพราะ รอน้าเล็กเกษียณอีกไม่นานนะอีกไม่นาน เจอกันอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ